อาการบวมน้ำเกิดจากอะไรนะคะ เกี่ยวข้องยังไงกับการลดน้ำหนัก และเราจะมีวิธีลดอาการบวมน้ำได้ยังไง มาฟังกันเลยค่ะ อาการบวมน้ำก็คืออาการที่เกิดจากการที่เรานะคะ กินโซเดียมเข้าสู่ร่างกายมากเกินไป ร่างกายก็จะเกิดการเก็บน้ำเอาไว้นะคะ โดยอัตโนมัติเพื่อที่จะขับโซเดียมออกไปจากร่างกายทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง กิโลได้เลยทีเดียวนะคะ และเราก็จะรู้สึกอึดอัดตัวบวม ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการกินน้ำมากเลยนะคะ แต่เกี่ยวกับการกินโซเดียมมากเกินไปต่างหากค่ะ อาหารที่มีโซเดียมนะคะ มีอะไรกันบ้าง นั่นก็คือเครื่องปรุงชนิดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วน้ำปลาซอสปรุงรสมีส่วนผสมของเกลือและผงชูรสอยู่ด้วยค่ะ อาจจะงงใช่ไหมคะว่าเกลือและผงชูรสเกี่ยวข้องกับโซเดียมยังไงนะคะ เกลือนะคะก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมคลอไรด์ค่ะ นั่นก็คือโซเดียมนั่นเองนะคะ ส่วนผงชูรสนะคะ ก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ นั่นก็คือโซเดียมอีกเช่นเดียวกัน วันหนึ่งนะคะ ร่างกายต้องการโซเดียมนะคะ เพียงแค่ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเทียบง่ายๆนะคะ ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งเรากินเกลือได้เพียงแค่หนึ่งช้อนชานะคะ แต่ถ้าเรากินน้ำปลานะคะ ก็จะได้เพียงแค่สามช้อนชาค่ะ และถ้ากินซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ได้เพียงแค่หกช้อนชาเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีอยู่ในอาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำรสจัดนะคะ หรือว่าต้มยำเผ็ดๆ ก็ต้องมีเครื่องปรุงต่างๆ ที่เข้ามาประกอบกันเพื่อให้รสชาติเข้มข้นนั่นเองนะคะ นอกจากเครื่องปรุงรสชนิดต่างๆนะคะ โซเดียมก็ยังอยู่ในเบเกอรี่ เค้ก ขนมต่างๆด้วย เพราะอะไรคะ ก็เพราะกระบวนการในการทำเค้กทำขนมนะคะ ต้องใช้เบกกิ้งโซดาผงฟูนั่นเอง ซึ่งเบกกิ้งโซดาและผงฟูนะคะ ก็มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตค่ะ นั่นก็คือโซเดียมอีกเช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะมีในอาหารแปรรูปนะคะ เช่นไส้กรอก แฮม แหนม หมูแผ่น เนื้อเค็มเหล่านี้นะคะ แม้แต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็ต้องใส่ผงชูรสหรืออาหารหมักดองนะคะ ก็มีโซเดียมที่สูงเช่นเดียวกันนะคะ บางทีนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบกินของเค็ม แต่ทำไมเรายังคงมีอาการบวมน้ำและน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เพราะเรากินของอื่นๆที่มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบค่ะ คราวนี้เรามาดูวิธีลดกันบ้างนะคะ ว่าจะทำยังไงที่เราจะลดอาการบวมน้ำออกจากร่างกายได้นะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือดื่มน้ำเปล่าให้เยอะค่ะ เพราะว่าน้ำเปล่านะคะ จะเป็นตัวที่ขับโซเดียมออกจากร่างกายค่ะ เราไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเราจะบวมน้ำจากการดื่มน้ำนะคะ แต่น้ำเปล่าต่างหากค่ะ ที่จะเป็นพระเอกเลยนะคะ ที่จะมาช่วยการลดโซเดียมของเรานั่นเอง สองค่ะ คือการลดการกินอาหารรสเค็ม เช่นถ้าเราเป็นคนชอบปรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาซีอิ๊วพวกนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆลดปริมาณการปรุงของเราลงค่ะ เหลือเพียงอย่างละหนึ่งช้อนชานะคะ ค่อยๆลดลงนะคะ และอย่าโถมเข้าไปทีเดียวในมื้อเดียวค่ะ วิธีถัดไปนะคะ พยายามทำอาหารกินเองค่ะ เพราะการทำอาหารกินเองเนี่ยเราจะควบคุมปริมาณการใส่เครื่องปรุงของเราได้ค่ะ สี่นะคะ ให้เราลดอาหารที่เรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่ามีโซเดียม ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ หรืออาหารแปรรูปต่างๆนั่นเองนะคะ ห้านะคะ ก็คือการดูฉลากโภชนาการค่ะนะคะ ว่ามีปริมาณโซเดียมอยู่เท่าไหร่ วันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนั่นเอง ถ้าเรานะคะสามารถที่จะปรับพฤติกรรมนะคะ ในการกินให้จืดลง ไม่กินอาหารรสจัด ไม่กินอาหารรสเค็มนะคะ เราก็จะสามารถลดโซเดียมออกจากร่างกายได้ค่ะ และไม่เกิดอาการบวมน้ำนะคะ หุ่นเราจะดีขึ้น น้ำหนักเราจะลดลงได้โดยอัตโนมัติเลยล่ะค่ะ